อาเมนนะครับขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มาเจอกันในวันนี้นะครับมาพบปะกันเป็นสิ่งที่ ยอดเยี่ยมมากเลยที่พระเจ้าให้เราได้มาเจอกันนะฮะในวันนี้เราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับในวิวรณ์นะฮะบทที่ 21 ข้อ 1 ถึง 8 ซึ่งเป็นการเทศนา ในชุดที่เรียกว่าแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วยกันนะครับผมจะนำอ่านข้อแรกแล้วก็พี่น้องก็สลับกันนะครับและข้าพเจ้าเห็นฟ้าสวรรค์ใหม่ และแผ่นดินโลกใหม่เพราะว่าฟ้าสวรรค์เดิมและแผ่นดินโลกเดิมนั้นหายไปแล้วทะเลก็ไม่มีอีกต่อไป
และข้าพเจ้าได้เห็นนครบริสุทธิ์ คือนครเยรูซาเล็มใหม่ ลอยลงมาจากสวรรค์และจากพระเจ้า นครนี้เตรียมเหมือนอย่างเจ้าสาวที่แต่งตัวไว้สำหรับสามี
ข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังจากพระที่นั่งว่านี่แน่ที่ประทับของพระเจ้าอยู่กับมนุษย์แล้วและพระองค์จะประทับกับเขาทั้งหลายพวกเขาจะเป็นชนชาติของพระองค์พระเจ้าเองจะสถิตกับเขาและจะทรงเป็นพระเจ้าของเขา
พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของพวกเขาทั้งหลาย และความตายจะไม่มีอีกต่อไป ความโศกเศร้า การร้องไห้ และการเจ็บป่วยจะไม่มีอีกต่อไป เพราะยุคเดิมนั้นผ่านไปแล้ว
แล้วพระองค์ผู้ทรงประทับอยู่บนพระที่นั่งตรัสว่านี่นะเราสร้างทุกอย่างขึ้นใหม่และตรัสอีกว่าจงเขียนลงไปเถิดเพราะว่าคำเหล่านี้เป็นคำที่เชื่อถือได้และสัตย์จริง
แล้วพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าสำเร็จแล้ว เราเป็นอัลฟาและโอเมกา เป็นปฐมและอวสาน ใครที่กระหายเราจะให้เขาดื่มจากน้ำพุแห่งชีวิต โดยไม่ต้องเสียอะไรเลย
คนที่ชนะจะได้รับสิ่งเหล่านี้เป็นมรดก และเราจะเป็นพระเจ้าของเขาและเขาจะเป็นบุตรของเรา
แต่พวกที่ขี้ขลาด พวกเขาไม่เชื่อ พวกที่ประพฤติอย่างน่าสะอิดสะเอียน พวกฆาตกร พวกร่วมประเวณี พวกใช้เวทมนต์ พวกบูชารูปเคารพ และทุกคนที่โกหกนั้น มรดกของพวกเขาอยู่ในบึงไฟ และกำมะถันกำลังลุกไหม้อยู่ ซึ่งเป็นความตายครั้งที่สอง
ครั้งเทศนาครั้งที่ 24 นะครับในวิวรณ์ที่เราได้อ่านไปแล้วนะครับจึงขอตั้งชื่อในการเทศนาในวันนี้ว่าการทรงสร้างใหม่นะครับการทรงสร้างใหม่พระคัมภีร์ตอนนี้ในวิวรณ์ตอนบทที่ 21 22 เนี่ยเป็นเรื่องของการทรงสร้างใหม่หมดเลยการทรงสร้างใหม่เกิดอะไรขึ้นหนึ่งพระเจ้าจะสร้างทุกสิ่งใหม่ วิวรณ์บทที่ 21 ข้อ 1 ถึง 4 บอกว่าพระเจ้าได้พูดชัดเลยนะครับใน อันแรกว่าพระเจ้าจะสร้างทุกอย่างใหม่ผมแยกออกเป็นสามอย่างที่พระเจ้าจะสร้างใหม่อันที่หนึ่งนะครับพระเจ้าจะทรงสร้างโลกและท้องฟ้าใหม่วิวรณ์บทที่21ข้อ1บอกว่าและข้าพเจ้าเห็นฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่เพราะว่าฟ้าสวรรค์เดิมและแผ่นดินโลกเดิมนั้นหายไปแล้วทะเลก็ไม่มีอีกต่อไปนะครับพระเจ้าทรงเรียกเรามาทั้งหลายจะมาร่วมครอบครองในแผ่นดินใหม่ของพระเจ้านะครับพี่น้องไม่ได้พลาดเลยพี่น้องจะได้ดูสิ่งที่สวยงามที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้นะครับเพราะโลกนี้เต็มไปด้วยบาปนะครับเต็มไปด้วยความมืดแต่ในวันหนึ่งแผ่นดินของพระเจ้ามาเราจะเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีอาเมนไหมพี่น้องนะครับต่อมานะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทำอะไรครับพระเจ้าจะสร้างนครเยรูซาเล็มใหม่พระคัมภีร์บอกนะครับนครเยรูซาเล็มใหม่วิวรณ์บทที่21ข้อ2ข้าพเจ้าได้เห็นนครบริสุทธิ์คือนครเยรูซาเล็มใหม่ลอยลงมาจากสวรรค์ และมาจากพระเจ้านครนี้เตรียมพร้อมไว้เหมือนอย่างเจ้าสาวที่ได้แต่งตัวไว้สำหรับสามีพระคัมภีร์บอกโอ้นครนี้เตรียมตัวไว้สำหรับเราใช่ไหมครับพระเจ้าเตรียมเอาไว้สวยงามมากใช่ไหมครับพี่น้องครับเยรูซาเล็มในยุคใหม่เมื่อพระเยซูมาพระเจ้าจะแต่งตัวเราทุกคนจากข้างในให้เป็นคนที่บริสุทธิ์สะอาดเหมือนพระเยซูคริสต์และจะเต็มไปด้วยสันติสุขอย่างมากมายนะครับนั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญากับเรานะต่อมานะครับในพระคัมภีร์ได้พูดต่อไปบอกว่า 1.3 พระเจ้าได้ทรงสร้าง คนของพระเจ้าใหม่ด้วยสันติสุข วิวรณ์บทที่21ข้อ3 4บอกว่าพระเจ้าจะสถิตอยู่กับเราพี่น้องโอ้โหในชีวิตนี้บางครั้งจริงๆพระเจ้าอยู่สถิตอยู่กับเราใช่ไหมแต่บางทีเราทำอะไรเพลินแล้วเผลอนึกว่าพระเจ้าไม่อยู่กับเราเราแบบใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวตุ้มๆต่อมๆแต่จริงๆพระเจ้าอยู่กับเราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหมครับวันนี้ต้องใช้ความเชื่อผ่านทางพระวิญญาณนะครับแล้วก็รู้ว่าพระเยซูสถิตอยู่กับเราอิมมานูเอลนะครับแต่ในวันนั้น เราจะเห็นพระเจ้าหน้าต่อหน้าเปาโลบอกในวันนี้เราเห็นลางๆวันนั้นลางๆหมายถึงว่าผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ในวันนั้นเนี่ยจะเห็นนันหน้าต่อหน้าเราจะเห็นพระเยซู อยู่กับเราพระเจ้าจะลบทุกอย่างทิ้งไปหมดนะครับจากชีวิตของเราแล้วเราจะอยู่กับพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีแล้วเราจะได้เห็นพระเยซูคริสต์หน้าต่อหน้านั่นเป็นความปรารถนาเราจะได้ร่างกายใหม่ที่สมบูรณ์แบบแบบที่พระเยซูมีที่ไม่มีความป่วยไข้ไม่มีความอ่อนแอ แต่มีความชื่นชมยินดีมีร่างกายที่สมบูรณ์ตลอดไปอาเมนไหมพี่น้องนะครับและนั่นคือข้อที่1พระเจ้าจะสร้างทุกสิ่งนะฮะต่อมานะครับข้อ2นะพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งได้เพราะทรงเต็มด้วยฤทธิ์อำนาจพระเจ้าสร้างทุกสิ่งได้เพราะเต็มด้วยฤทธิ์อำนาจวิวรณ์บทที่21ข้อ5 6พระเจ้าบอกว่าให้อัครทูตยอห์นเขียนลงไปในคำเผยพระวจนะบอกจะสร้างขึ้นใหม่แล้วก็เขียนลงไปเถิดบอกว่าคำเหล่านี้เป็นคำที่เชื่อถือได้และสัตย์จริงพี่น้องเกิดขึ้นแน่ๆขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าจะสร้างขึ้นใหม่และทุกอย่างจะสวยงามไม่มี pollution ไม่มี global warming ไม่มีอะไรต่ออะไรนะครับพี่น้องเราต้องเชื่ออย่างนั้นจริงๆเพราะว่าถ้าเราไม่เชื่อเป็นไงฮะมันจะออกมาจากชีวิตของเราบอกว่าไม่ไปเที่ยวดีกว่าเพราะว่าโลกหน้ายาวไปตอนนี้อยากจะไปเที่ยวแล้วเนาะทำงานทำงานทำงานหาเงินเยอะๆเยอะๆแต่เราก็จะได้ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่เนาะแต่ว่าเราก็เที่ยวมากจนเกินไปจนเราไม่ได้รับใช้พระเจ้าไม่ได้ดูแลพี่น้องไม่ได้ประกาศข่าวประเสริฐใช่ไหมฮะเพราะนั้นเราจะติดตามพระเจ้าพระเจ้าได้สัญญาเราไว้นะครับแล้วพระองค์ก็ตรัสกับพระเจ้าว่าสำเร็จแล้วเราเป็นอัลฟาและโอเมก้าเป็นปฐมและอวสานใครที่กระหายเราจะให้เขาดื่มจากบ่อน้ำพุแห่งชีวิตโดยไม่ต้องเสียอะไรเลยพระคัมภีร์บอกเลยว่าพระองค์เป็นอัลฟาและโอเมก้าพระองค์เป็นปฐมและอวสานหมายความว่าเป็นพระเจ้าที่เริ่มต้นเวลาของประวัติศาสตร์และเป็นพระเจ้าที่ควบคุมประวัติศาสตร์แล้วไปจนถึงปลายประวัติศาสตร์ก็คือพระเจ้านำแผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่นะครับพระองค์เป็นพระเจ้าที่ควบคุมอยู่นะประวัติศาสตร์ของโลกกำลังไปเรื่อยๆนะครับแล้วมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับมีคนมาเชื่อพระเจ้ามากมายมากขึ้นพี่น้องครับนี่เป็นเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวของประเทศไทยเรารู้เลยว่าเวลใกล้เวลาที่พระเยซูมา และยิ่งใกล้เราต้องยิ่งทำการของพระเจ้าเป็นเวลาของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ให้เราเพราะฉะนั้นเราต้องประกาศข่าวประเสริฐพาคนมาเชื่อพระเจ้านั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำเพราะว่าพระเจ้าแห่งประวัติศาสตร์ได้ตั้งวันที่พระเยซูจะมาพิพากษาโลกเราต้องช่วยคนทั้งหลายให้ออกมาจากความมืดมาสู่ความสว่างอาเมนนะครับต่อมาครับ3ใครติดตามพระคริสต์อย่างสัตย์ซื่อจะได้รับมรดกวิวรณ์บทที่27 21ข้อ7ถึง8พระคัมภีร์บอกเลยว่าคนที่ชนะจะได้รับสิ่งเหล่านี้เป็นมรดกคนที่ชนะจะได้รับแผ่นดินของพระเจ้าที่ได้พูดมีแต่ความสวยงามไม่มี ความบาปเลยแล้วก็เมื่อเอาโลกทั้งหลายในวันนี้มารวมกันในความสวยงามเนี่ยก็ยังไม่เท่าวันนั้นเพราะว่าสิ่งที่สวยงามที่เราจะเจอมีอะไรที่มากกว่าพระเจ้าให้เราเรียกเราเป็นบุตรอีกนะครับพระเจ้าเรียกเราเป็นบุตรแล้วเราก็เป็นเจ้าสาวของพระเยซูในวันที่พระเยซูมาคือ เจ้าบ่าวจะเห็นคุณค่ามากวันนั้นในความสัมพันธ์ของมนุษย์สองคนระหว่างผู้ชายผู้หญิงไม่มีอะไรที่สนิทที่สุดเท่ากับชีวิตของสามีและภรรยาอีกแล้วใช่ไหมครับเป็นความสัมพันธ์ที่ล้ำลึกที่สะท้อนพระเยซูกับคริสตจักรนะครับแต่ในวันนั้นเมื่อพระเยซูกลับมาความสัมพันธ์ที่ล้ำลึกนั้นจะเกิดขึ้นเป็นจริงนะพระเจ้าเห็นคุณค่าของเรานะครับเสด็จกลับมารับเราไปอยู่กับพระองค์นะครับแต่แล้วก็สิ่งต่างๆที่พระเจ้าสัญญาก็จะได้รับนั่นเรียกว่ามรดกนะครับมรดกคือเมื่อเงื่อนเวลามันถึงก็ได้รับนะฮะคำว่ามรดกเมื่อวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาเงื่อนเวลาก็มาถึงแล้วเราจะรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าได้สัญญากับเราไว้นะครับแต่คนที่ไม่ชนะก็คือคนที่ไม่ยึดมั่นไม่ติดตามพระเจ้าไม่เห็นคุณค่าของพระเจ้าแต่ถูกโลกดึงไปเดินกับพระเจ้าแบบเหยียบเรือสองแคมเอาโลกบ้างของพระเจ้าท่าทางจะไม่สนุกเนาะ อย่างนี้บ้างแต่แล้วก็เดี๋ยวก็พอจิตวิญญาณเริ่มตกต่ำมีปัญหากลับมาหาพระเจ้าใหม่ขอพระเจ้าช่วยขอพระเจ้าช่วยพอพระเจ้าช่วยเสร็จก็กลับไปเหยียบเรือข้างหนึ่งใหม่ตลอดเวลานะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยพระเจ้าเรียกว่าผู้ไม่ชนะก็คือผู้ไม่สัตย์ซื่อนะครับพระเจ้าต้องการเรียกคนสัตย์ซื่อนะครับเพราะพระเจ้าเรียกเรามาให้เป็นผู้ชนะอาเมนไหมพี่น้องนะครับนั่นก็เป็น3ประการที่พระเจ้าได้พูดเอาไว้นะครับในการสร้างแผ่นดินของพระเจ้า